การตื่นรู้เมื่อไม่มีอะไรที่แท้จริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอ่านดินอ่านฟ้าอีกครั้งนะครับ เราทุกคนเติบโตมาพร้อมกับแนวคิดที่ว่าโลกนี้คือความจริง ทุกสิ่งที่เราสัมผัส รับรู้และประสบพบเจอ ล้วนเป็นของจริงที่เราต้องยึดถือและต่อสู้เพื่อให้ได้มา แต่เมื่อเราลองหยุดและตั้งคำถามว่าอะไรคือความจริงแท้ เราอาจพบว่าแท้จริงแล้วทุกสิ่งเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดขึ้นจากจิตใจของเราเอง การตื่นรู้ไม่ใช่แค่การได้รับข้อมูลหรือปัญญาเชิงตรรกะ แต่เป็นการเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าไม่มีอะไรที่แท้จริงในแบบที่เราคิด โลกที่เรารู้จักอาจเป็นเพียงโครงสร้างที่ประกอบขึ้นโดยความเชื่อประสบการณ์ และการรับรู้ของเราเท่านั้น ในคลิปนี้นะครับจะสำรวจแนวคิดนี้ผ่านมุมมองของปรัชญา ศาสนา วิทยาศาสตร์ และการดำเนินชีวิตเพื่อค้นหาว่าเมื่อไม่มีอะไรที่แท้จริง เราควรดำรงชีวิตอย่างไร มาเข้าสู่ส่วนที่หนึ่งนะครับ ความจริงที่ไม่เคยมีอยู่จริง โดยจะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อย่อยนะครับ ก็คือ ความจริงสัมพัทธ์ สิ่งที่แตกต่างไปตามมุมมอง แนวคิดเรื่องความจริงสัมพัทธ์หมายถึงความจริงไม่ได้เป็นสิ่งที่แน่นอนหรือคงที่ แต่แปรเปลี่ยนไปตามการรับรู้ประสบการณ์ และบริบทของแต่ละบุคคล ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือ ในแต่ละวัฒนธรรม ผู้คนมีมุมมองต่อชีวิตและโลกที่แตกต่างกัน ในสังคมที่เน้นการแข่งขัน เช่น สังคมตะวันตก อาจสอนให้ผู้คนเชื่อว่า ความสำเร็จคือการก้าวขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพ การสะสมทรัพย์สิน หรือการเป็นที่ยอมรับจากสังคม ขณะที่ในวัฒนธรรมตะวันออก ซึ่งมีรากฐานจากศาสนาพุทธและขงจื๊อ อาจมองว่าความสงบภายในและการปล่อยวาง คือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าความจริงไม่ได้มีอยู่ในตัวมันเอง แต่มันถูกกำหนดโดยสังคมและจิตใจของเรา หากเราเกิดและเติบโตในสังคมที่เชื่อว่าความมั่งคั่งคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิต เราก็อาจยึดถือสิ่งนั้นเป็นความจริง แต่หากเราเกิดในวัดป่าที่สอนเรื่องการสันโดษและการปล่อยวาง เราอาจมองว่าความสงบคือสิ่งที่สำคัญที่สุด นี่หมายความว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นจริง อาจไม่ใช่ความจริงสำหรับคนอื่น และอาจไม่มีความจริงที่แท้จริงเลยก็ได้ มีเพียงมุมมองที่แตกต่างกันเท่านั้น หัวข้อย่อยที่สองนะครับ ศาสนาและปรัชญาว่าด้วยความไม่แท้จริง ในทางศาสนาและปรัชญา แนวคิดเกี่ยวกับความไม่แท้จริงของโลก เป็นสิ่งที่ถูกกล่าวถึงมาเป็นเวลานาน โดยเฉพาะในพุทธศาสนา ซึ่งสอนเรื่องอนัตตา หรือความไม่มีตัวตน พุทธศาสนาอธิบายว่าทุกสิ่งในโลกนี้เป็นเพียงผลลัพธ์ของเหตุและปัจจัย เมื่อปัจจัยเปลี่ยนแปลง สิ่งนั้นก็เปลี่ยนแปลงตาม ไม่มีสิ่งใดที่มีตัวตนที่แท้จริง ทุกอย่างล้วนเป็นเพียงกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง ตัวอย่างเช่น ต้นไม้ที่เราเห็นอาจดูเหมือนเป็นวัตถุที่แน่นอน แต่หากเราพิจารณาในระดับที่ลึกลงไป ต้นไม้เป็นเพียงการรวมตัวของดิน น้ำ แสงแดด และอากาศ เมื่อไม่มีสิ่งเหล่านี้ ต้นไม้ก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ ปรัชญาตะวันตกก็มีแนวคิดที่คล้ายคลึงกัน โดยเฉพาะเรเน่เดการ์ตนักปรัชญาชาวฝรั่งเศสที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับความจริงที่เรารับรู้ เขาเสนอว่าเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่เรารับรู้เป็นความจริง สิ่งเดียวที่เขามั่นใจได้คือการมีอยู่ของความคิดของตัวเอง ซึ่งนำไปสู่คำกล่าวที่มีชื่อเสียง ฉันคิด ฉันจึงมีอยู่ เดการ์ตตั้งข้อสงสัยว่าโลกที่เราสัมผัสอาจเป็นเพียงภาพลวงตา คล้ายกับการฝัน ซึ่งบางครั้งเหตุการณ์ในความฝันสมจริงมากจนเราไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเรากำลังฝันหรืออยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เมื่อพิจารณาทั้งแนวคิดจากพุทธศาสนาและปรัชญาตะวันตก เราอาจสรุปได้ว่าไม่มีสิ่งใดที่มีอยู่จริงอย่างแท้จริง สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความจริงอาจเป็นเพียงภาพลวงของจิตใจเท่านั้น แล้วเราจะยังยึดติดกับมันไปทำไม ส่วนที่สองนะครับ วิทยาศาสตร์และภาพลวงของความจริง ซึ่งจะกล่าวถึงสองหัวข้อย่อยนะครับ หัวข้อย่อยที่หนึ่งคือการรับรู้ที่บิดเบือนความจริง สมองของมนุษย์เป็นเครื่องมือที่ซับซ้อนและทรงพลังที่สุด แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นนกลไกที่บิดเบือนและสร้างภาพลวงของความจริงขึ้นมา สมองไม่ได้รับรู้โลกภายนอกโดยตรง แต่มันแปลผลข้อมูลที่ได้รับจากประสาทสัมผัส และสร้างภาพของโลกตามที่มันเข้าใจ ตัวอย่างของการบิดเบือนความจริงที่เกิดขึ้นตลอดเวลาได้แก่ สี สีที่เรามองเห็นไม่ได้มีอยู่ในตัวของวัตถุเอง แต่มันเกิดจากแสงสะท้อนที่เข้าตาเรา และถูกสมองแปลเป็นสีต่างๆ เสียงเป็นเพียงการสั่นสะเทือนของอากาศที่ถูกแปลงเป็นคลื่นไฟฟ้าในสมองของเรา กลิ่นเป็นแค่โมเลกุลของสารเคมีที่สมองตีความเป็นกลิ่นที่แตกต่างกัน ความทรงจำก็สามารถถูกบิดเบือนได้ง่าย การศึกษาทางจิตวิทยาแสดงให้เห็นว่าความทรงจำสามารถถูกสร้างขึ้นใหม่หรือเปลี่ยนแปลงไปจากความจริงโดยที่เราไม่รู้ตัว หากทุกอย่างที่เรารับรู้เป็นเพียงการแปลผลของสมอง ซึ่งอาจไม่ใช่ความจริงแท้ แล้วเราจะสามารถเชื่อในความจริงได้มากน้อยแค่ไหน หัวข้อย่อยที่สองนะครับ ทฤษฎีควอนตัม อนุภาคที่มีอยู่และไม่มีอยู่ในเวลาเดียวกัน ฟิสิกส์ควอนตัมเปิดเผยแนวคิดที่ท้าทายการรับรู้ของมนุษย์เกี่ยวกับความจริง โดยเฉพาะหลักการของ Superposition และ Observer Effect ซึ่งเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราต่อธรรมชาติของจักรวาล Superposition ในระดับอนุภาค อนุภาคสามารถอยู่ในหลายสถานะได้พร้อมกัน จนกว่าจะมีผู้สังเกตมัน ตัวอย่างที่โด่งดังคือแมวของชโรดิงเงอร์ที่อยู่ในสภาวะเป็นและไม่เป็นในเวลาเดียวกัน จนกว่าจะมีการเปิดกล่องขึ้นมาดู ไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปเรื่อง Schrödinger Cat นะครับ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของ Observer Effect นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าเพียงแค่การสังเกตอนุภาคควอนตัมสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของมันได้ นั่นหมายความว่าความเป็นจริงของอนุภาคอาจไม่มีอยู่แน่นอน จนกว่าจะมีการรับรู้มัน สิ่งนี้นำไปสู่คำถามที่ลึกซึ้งว่าความจริงมีอยู่หรือไม่ หากไม่มีผู้สังเกต จักรวาลมีอยู่เพราะมันเป็นของจริง หรือเพราะเรารับรู้มัน หากความเป็นจริงไม่ได้ถูกกำหนดแน่นอนแต่เปลี่ยนไปตามการรับรู้ของเรานั่นหมายความว่าโลกที่แท้จริงอาจไม่มีอยู่เลยก็เป็นได้และเราทุกคนอาจเพียงแค่มีส่วนร่วมในเกมแห่งการรับรู้ที่ถูกโปรแกรมขึ้นมาโดยจักรวาลนี่อาจเป็นอีกหนึ่งข้อบ่งชี้ว่าความจริงที่เราเชื่อมั่นมาตลอดอาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดขึ้นเพื่อรองรับจิตสำนึกของเราเท่านั้นส่วนที่สามนะครับการตื่นรู้และการใช้ชีวิตเมื่อไม่มีอะไรที่แท้จริงก็สองหัวข้อย่อยเช่นเดิมนะครับหัวข้อย่อยที่หนึ่งนะครับปลดปล่อยจากความยึดมั่นความยึดมั่นเป็นรากเหง้าของความทุกข์เรามักเชื่อว่าสิ่งต่างๆต้องเป็นไปตามที่เราคิดหรือ สิ่งที่เราเชื่อถือเป็นความจริงแท้แน่นอนแต่เมื่อเราตระหนักว่าไม่มีอะไรที่จริงแท้และถาวรเราจะเริ่มเข้าใจว่าการยึดติดกับสิ่งใดๆเป็นเพียงมายาคติที่เราสร้างขึ้นมาเองการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละทิ้งทุกสิ่งหรือไม่ใส่ใจในชีวิตแต่หมายถึงการอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์หรือความคาดหวังตัวอย่างนะครับคนที่กลัวความล้มเหลวอาจพบว่าความกลัวนี้เกิดจากการให้ความสำคัญกับการตัดสินจากผู้อื่นซึ่งแท้จริงแล้วการตัดสินนั้นเป็นเพียงแนวคิดทางสังคมที่ไม่มีตัวตนที่แท้จริงถ้าเราไม่ใส่ใจกับความคิดของผู้อื่นมากเกินไปความกลัวก็จะลดลงและเราจะกล้าที่จะลงมือทำมากขึ้นในชีวิตประจำวันเราอาจปล่อยวางจากความคาดหวังเช่นความสมบูรณ์แบบในงานที่ทำหรือการต้องได้รับการยอมรับจากสังคมเราไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกอย่างเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานของโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วการปล่อยวางช่วยให้เราเป็นอิสระจากความกังวลและยังคงมีเป้าหมายในชีวิตได้แต่ไม่ต้องไปให้ความหมายกับมันมากเกินไปจนมันกลายเป็นกรอบที่บังคับเรา หัวข้อย่อยที่สองนะครับการโอบกอดความไม่แน่นอนเมื่อเรารู้ว่าไม่มีอะไรที่แท้จริงเราจะตระหนักได้ว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งเดียวที่แน่นอนโลกนี้ไม่เคยหยุดนิ่งทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามวัฏจักรที่เกิดขึ้นดำรงอยู่และดับไปหากเรายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปเราจะสร้างทุกข์ให้กับตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวเช่นนะครับคนที่ยึดติดกับความสัมพันธ์อาจรู้สึกเจ็บปวดเมื่อมันจบลงและคนที่ยึดติดกับสถานะทางสังคมอาจทุกข์เมื่อวันหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปแต่หากเรายอมรับว่าทุกสิ่งเป็นเพียงกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริงเราจะเริ่มเห็นความงดงามของชีวิตในทุกรูปแบบการอยู่กับปัจจุบันคือวิธีที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตเมื่อเราไม่กังวลเกี่ยวกับอนาคตหรือเสียใจกับอดีตเราจะรู้สึกเบาขึ้นและสามารถเพลิดเพลินกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างแท้จริงเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้แต่เราสามารถเลือกวิธีตอบสนองต่อมันได้แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่เราสามารถควบคุมความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้แทนที่จะพยายามบังคับให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการเราเรียนรู้ที่จะปรับตัวและไหลไปกับมันอย่างมีสติการตื่นรู้ไม่ใช่การรู้ทุกคำตอบแต่คือการยอมรับว่ามันไม่มีคำตอบตายตัวแล้วใช้ชีวิตโดยไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่แน่นอนท้ายที่สุดแล้วชีวิตอาจไม่มีอะไรที่แท้จริงแต่นั่นก็ทำให้ทุกช่วงเวลามีความหมายในแบบของมันเอง สรุปนะครับ เมื่อเราตระหนักว่าไม่มีอะไรที่แท้จริง เราจะพบอิสรภาพอย่างแท้จริง เราจะไม่ถูกกักขังด้วยความเชื่อเดิมๆ หรือกรอบที่ถูกกำหนดโดยสังคมและวัฒนธรรม การตื่นรู้ไม่ใช่แค่การค้นพบคำตอบ แต่คือการเข้าใจว่าบางคำถามไม่จำเป็นต้องมีคำตอบ เราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับความจริงที่ถูกสร้างขึ้น แต่สามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกอิสระ และเต็มเปี่ยมไปด้วยสติปัญญา สุดท้ายแล้วความจริงแท้อยู่ที่ไหน หรือบางทีมันอาจไม่เคยมีอยู่เลย ตั้งแต่แรก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ การตื่นรู้เมื่อไม่มีอะไรที่แท้จริง ใครฟังแล้วเกิดความสงสัยก็พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งมาได้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามให้ทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนะครับ ถ้าเห็นว่าถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่